มาไปไหน เขาไปเช็คอินกันเหรอ
ครับไป
บายบาย
เจ๊ดูอะไรครับ
เจ๊เจ๊เจ๊
เท่าไหร่
ตรงชักฟอ
โอเค
อันนี้มีอะไรบ้าง
บนรถป่ะ เดี๋ยวได้บายหน่อยเดี๋ยวได้มาป้าก่อน จะปิดหรือจะเปิด
ไหน
ไม่มีถังส้มที่นี่ไม่มี มันมีสไลด์มันมีสไลด์
ควร ควรเล่น
ไหนลองเล่นน้ำหน่อยสิสไลด์หน่อยสิ โอ้
ป้า
ครับ
มีทำด้วย
อ๋อมีถ้ำด้วยเข้าไปได้ไหมเนี่ย เก๊ๆครับหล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 บลงมา
ป้า
ปึ้ม ตีขาตีขาตีขา เจ๊ครับขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ สนุกไหมครับ เอ้า ไป โอ้ยเกดอันนั้นมันอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ลงแพ
ล่องแพมันมีแม่น้ำใช่ไหมไหนแม่น้ำอยู่ตรงไหน แม่น้ำตรงไหนครับโอ่้แม่น้ำ
นี
แม่น้ำดูซิมีใครพวกเนี่ย
น้ำ
มีน้ำมีแม่น้ำด้วยนะ
ตาห้ามลงไปเหรอ
ใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันเพราะว่ามันมีมีชูชีพ
มันไม่มีชูชีพ
ต้องใส่ชูชีพก่อน
มันจะจมใช่ไหม
ใช่ ป้าไม่มีชูชีพป้าใส่ชูชีพด้วยนะ
ครับทำไมครับถ้าป๊าป๊าไม่ใส่มันจะเป็นยังไง
จะจมนะ
มันจะจมเหรอ
ใช่
ก็ต้องใส่เนาะ
ถ้าไม่ใส่ชูชีพจะจม
อืม
ตาถ้าไม่ใส่ชูชีพจะจม
โอเคครับออนเนียนนี่ไหนครับ
นี่
ไหนสีอะไร
ชูชีพ
อ๋อออนเนียนทำอะไรอยู่
ไอ ไอเย็น ไอเย็นอาปากให้เก๋
ออนเนียนทำปากให้เกต
ใช่ ป้าเย็นอาปากให้เก
ปากให้เกต อ๋ืม
เนียน
เอาเกตหน่อยพี่ว่าพี่ว่ายน้ำเหมือนน่ะ เหมือนพี่เลย
แมว เย็น
เกตไปไหนกันครับ จะไปล่องแก่งกันใช่ไหม ใช่ไหมครับ
เรือกำลังจะขับไปซิกแซก เรือกำลังจะไปแล้ว
คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มองหน้ามองหน้า พี่ว่ายน้ำ
เมื่อกี้เสียงตัวเนี้ย
โอ้พี่ทีเสียงน้ำเลย
ไม่เป็นไร
โอ้โห ครับ อ๋อใช่เหรออ๋อใช่จริงด้วย
ฮาร์โมนีเรา นี่ฮาร์โมนีที่เรา
อาบอน
ฮาร์โมนีของเราพี่ซีอันนี้ที่พักของเรา เดี๋ยวจะมาเล่นกันตรงนี้ต่อดีไหม
อ่าพี่ซีครับมองกล้องหน่อย
พี่ซี เอา พี่ซีช่วยแม่เตะหน่อย
มันคืออะไร
เชอรี่เหรอ
เฮ้ยไปก่อนรถไฟดีกว่า
น้ากินได้ไหม
ผู้ประสบภัย ต่อไปที่เรียนว่ายน้ำมาสุดยอด โอ๊ยเกมไม่ได้มาแล้ว
มามา
หืม
เอ๊ะอร่อยไหมครับ
มายิ้ม ใหญ่
<laughs>
มันเป็น
อ่าแล้วหนูจะเข้ายังไงเข้าไม่ได้ไม่มี